วัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาถูกนะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้พี่ได้ชมได้เช่าหากัน เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ก็มีหลากหลายเหมือนเดิมนะครับนี่ <coughs> นะครับ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อของป้อมพระเครื่องนะครับ พี่ๆท่านใดอยากชมรู้เพิ่มเติมก็สามารถสแกน QR code Line ได้เลยนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะครับ รบกวนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนะ นี่ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ มีรายการองค์ละ 300 กับ 500 บาทนะครับ วันนี้จะเป็นรายการองค์ละ 300 กับ 500 บาทนะครับนะ พี่ๆท่านใดสนใจรายการองค์ละ 300 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะพี่นะ รายการองค์ละ 300 เก็บปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ ขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะพี่นะ นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะ เราก็มาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะพี่นะ รายการที่ 1 นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับนี่ 2470 นะครับ รายการนี้ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 1 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 2 นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับนี่ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะครับนี่ลำปางปี 17 นะพี่นะนี่ รายการนี้ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 2 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 3 นะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะครับ ปี 2511 นะพี่นะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 3 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 4 นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ นี่ รายการนี้ 300 บาทนะครับ รายการที่ 4 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขลงยานะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขลงยาแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 5 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรูปไข่นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะ 2482 นะครับนี่ นะครับ รายการนี้นะพี่นะ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 6 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่7นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหน้ากากสีทองนะ2465นะครับนี่ ด้านหลังนะพี่นะ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่7นะพี่นะ ต่อไปรายการที่8นะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ รุ่นแรกนะครับปี 2507 นะพี่นะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่8นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่9นะพี่นะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะพี่นะนี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับสวยเดิมๆแบบนี้นะ นี่จัมโบ้2นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่9นะ ต่อไปรายการที่10นะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะเป็นพิมพ์ไก่นะเป็นพิมพ์ไก่แบบนี้นะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่ อุดเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่10นะพี่นะ ต่อไปรายการที่11นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้ากากสีทองนะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ2467นะพี่นะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่11นะพี่นะ ต่อไปรายการที่12นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับเป็นหน้ากากสีทองแบบนี้นะ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะ2467นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่12นะพี่นะ ต่อไปรายการที่13นะครับ เป็นเหรียญพระแก้วนะครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตหรือเปล่านะนี่น่าจะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะนี่ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่13นะพี่นะ ต่อไปรายการที่14นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดนะครับงานแซยิกนะครับ247กว่านะพี่นะ นี่ ด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่14นะพี่นะ ต่อไปรายการที่15นะครับเป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีรอยจานมือแบบนี้นะครับนี่ นะครับรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่15นะพี่นะ ต่อไปรายการที่16นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรหน้ากากสีทองแบบนี้นะพี่นะ นี่ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนเกาะพังงานแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่16นะพี่นะ ต่อไปรายการที่17นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเพชรนะครับนี่เหมือนกันนะพี่นะแต่อันนี้เป็นลงยานะครับ อันนี้เป็นลงยาสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่17นะพี่นะ ต่อไปรายการที่18นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่หน้ากากสีทองนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับหลังเรียบแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่18นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่19นะเป็น ลูกอมนะครับหรือลูกสะกดนะครับนี่ เหมือนจะลงรักนะครับเป็นเก่าๆแบบนี้นะครับนี่เหมือนจะลงรักนะครับนี่ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะไม่ทราบที่นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่19นะพี่นะ ต่อไปรายการที่20นะครับเป็น พระเมฆสิทธิ์นะครับวัดอนงนะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์วัดอนงนะครับนี่นะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่20นะพี่นะ <coughs> นะครับ ส่วนพี่ๆ FC ท่านใดชอบสนใจหรืออยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code LINE ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดไม่ได้เล่น LINE นะครับ สามารถโทรเข้าสอบถามได้นะที่เบอร์โทร 0992363998 นะครับนะชอบสนใจรายการไหนอย่าลืมติดต่อเข้ามาหรือแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับนะ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะครับนะ นี่ นะครับ เราก็มาชมต่อนะครับต่อไปรายการที่21นะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ หลวง พ่อจันนะหลวงปู่จันนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่จันนะพี่นะนี่นะครับเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่21นะพี่นะ ต่อไปรายการที่22นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะเป็นพระรูปหล่อโบราณเนื้อหากล่าวไม่ทราบที่นะ นี่นะครับรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่22นะพี่นะ ต่อไปรายการที่23นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะครับนี่ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งอะไรนะครับนี่ จังหวัดสุโขทัยนะพี่นะเป็นรูปหล่อโบราณหลวง พ่อเอมนะครับนี่จังหวัดสุโขทัยนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่23นะพี่นะ ต่อไปรายการที่24นะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับนี่ พระอธิการเหลือนะครับที่ระลึกวัด เสาชะโงกนะพี่นะ2477นะพี่นะ นี่เป็น อธิการเหลือนะครับวัดเสาชะโงกนะพี่นะนี่เป็นเหรียญเกจิเก่านะครับ นี่รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่24นะพี่นะ ต่อไปรายการที่25นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อพรหม นี่นะครับวัดช่องแคนะครับอำเภอตาคี อายุ79ปีพรรษา59ครั้งที่1นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่25นะพี่นะ ต่อไปรายการที่26นะครับ เป็น เหรียญ ไม่สะนี่เป็นเหรียญเก่านะครับเขียนมงคลถาวรนะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เป็นเหรียญเกจิเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่26นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่27นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นพิเศษนะครับนี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ ด้านหน้านะครับปี2517นะพี่นะ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่27นะ ต่อไปรายการที่28นะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับนี่ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับปี2531นะพี่นะนี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่28นะครับ ต่อไปรายการที่29นะ เป็นนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับปู่ทวดปู่ดู่วัดสแกนะครับด้านหน้า นี่ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วก็เป็นรูปปู่ทวดนั่งบนบัวนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลัง หลวงจะเขียนว่าหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับปี2532นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่29นะพี่นะ ต่อไปรายการที่30นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับหรือเหรียญพระพุทธนะครับไตรรัตน์นะครับนี่ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะพี่นะ นี่นะครับรายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่30นะพี่นะ ต่อไปรายการที่31นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะหน้ากากสีทองเหรียญหลวงพ่อกลั่นหน้ากากสีทองนะครับ2469นะนี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่31นะพี่นะ รายการที่32นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกหัวโตนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับนี่หัวโตนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปอาจารย์ทิมแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่32นะพี่นะ ต่อไปรายการที่33นะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี2517นะครับเนื้ออาบากล่านะ เนื้อขาวๆนะครับน่าจะเป็นอาบากล่านะพี่นะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่33นะพี่นะ ต่อไปรายการที่34นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับงานศพนะครับพระครูอรธรรมนะครับ ธรรมรสนะ นี่หรือเหรียญหลวงพ่อท่านซังนะครับเหรียญหลวงพ่อท่านซัง2480นะ2480นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่34นะพี่นะ ต่อไปรายการที่35นะครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะเป็นพระเหรียญครูบาศรีวิชัย2482นะพี่นะนี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะ
ไม่เป็นไร
นี่นะครับ รายการนี้300บาทนะครับรายการที่35นะพี่นะ นี่
เดี๋ยวก่อน
นะครับวันนี้นี่รายการองค์ละ300นะครับก็มีทั้งหมด35รายการนะ ต่อไปก็จะเป็นรายการองค์ละ500บาทนะครับต่อไปเป็นรายการองค์ละ500บาทนะพี่นะ นี่นะครับส่วนพี่ท่านใดชอบสนใจหรืออยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน QR Code ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนพี่ FC ท่านใดสนใจและไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนะและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ป้อมพระเครื่องนะครับนะ นี่ มานะครับต่อไปก็จะเป็นรายการองค์ละ500บาทนะครับ มารายการที่36นะครับรายการที่36นะ รายการที่36นะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โตนะครับปี2511นะพี่นะนี่เป็นหน้ากากสีทองนะครับพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะพี่นะ2511นะครับนี่ รายการนี้500บาทนะครับเป็นรายการที่36นะพี่นะ ต่อไปรายการที่37นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะ นี่ปี2503นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ500บาทนะครับรายการที่37นะพี่นะ ต่อไปรายการที่38นะครับ เป็น พระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับนี่โหเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเป็นพระรอดเนื้อเก่าๆเลยนะครับนี่ นะครับ สวยๆนะพี่นะนี่รายการนี้นะครับ500บาทนะครับเป็นรายการที่38นะพี่นะ ต่อไปรายการที่39นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ ด้านหลังมีฝัง มีเนื้อคลั่งนะครับแล้วก็ฝังตะกรุดแบบนี้นะมีเนื้อคลั่ง ฝังตะกรุดนะครับนี่ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ500บาทนะครับรายการที่39นะพี่นะ ต่อไปรายการที่40นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเป็นหน้ากากสีทองนะ2466นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับมาพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนะครับนี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่40นะพี่นะ ต่อไปรายการที่41นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่น2469นะพี่นะนี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำพร้อมตลับสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่41นะพี่นะ ต่อไปรายการที่42นะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ขันนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ขันนะครับนี่วัดนกกระจาบนะพี่นะนี่ เหรียญอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะครับนี่ รายการนี้นะครับ500 บาทนะครับเป็นรายการที่42นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่43นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหน้ากากสีทองนะครับรุ่นแรก2465นะครับ มาพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนะครับมาพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนะ นี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่43นะพี่นะ ต่อไปรายการที่44นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ2466นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับมาพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนะมาพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำสวยๆนะครับ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่44นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่45นะพี่นะรายการที่45นะครับ พระครูทองสุขนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตะโหนดหลวงนะครับ2498นะครับ ที่ระลึกในงานฉลองกุฏินะพี่นะ นี่ <coughs> มาพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำแล้วนะพี่นะนี่ พร้อมใช้นะครับพร้อมแขวนได้เลย นี่ รายการนี้นะครับ500 บาทนะครับรายการที่45นะพี่นะนี่ <coughs> นะครับ รายการองค์ละ500 บาทก็มีทั้งหมด10รายการนะพี่นะ พี่ๆชอบสนใจก็สามารถทักไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือ EP ใหม่ๆของป้อมพระเครื่อง พระเหมาราคาถูกแบบนี้นะครับนี่ คัดสวยๆมาให้พี่ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ